เลขจงออกได้ถูกสามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับเข้ามาป่าลึกอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้นี่เป็นทางเข้าไปในป่าครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งการเข้ามาในป่าท่านี้ครับ อ่ะบ่ได้มาหาเห็ดเนาะครับเนาะ หรือว่าไม่ได้มาหาของป่าครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตามมาครับ แต่ว่ามาเพื่อที่จะ ล่าหวยครับท่านผู้ชมครับโอ้ครับเมื่อนี้ก็มาคนเดียวเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับ ครับมาหอดปับก็เห็นสิ่งของปรักหักพังเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นชาวบ้านครับนำสารเก่า อ่ะมาถิ่มไว้ในป่าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นจังไดเนาะบรรยากาศนี่ครับคือเมื่อเงียบวังเวียงครับท่านผู้ชมครับ วังเวียงจริงๆอ่ะลมบ่มีเลยครับไม่มีลมพัด มีแต่ความวังเวียงครับท่านผู้ชมครับ จังไดก็ได้มาแล้วเนาะครับเนาะ ได้เสียค่าน้ำมูกน้ำมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สิได้พาท่านผู้ชมนะครับ ล่าหวย ตามมาเนาะครับเนาะ ตามมาด้วยกัน สิพอยังอีกเนาะมื้อนี้ครับ คือวังเวียงแต่เนาะมื้อนี้ ใบไม้บ่สั่นไหวเลยครับท่านผู้ชมครับเงียบ มิดซีดีโอ้ครับคือได้ยินเสียงรถมาดิ โอ้ยต้นไม้ต้นบักใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ ลมก็บ่มีก็ยังเห็นต้นไม้สั่น ก่อนอื่นนะครับเนาะผมก็สิได้อ่า ขออนุญาตเจ้าที่อ่าเจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาครับมื้อนี้ ลูกมา หาโชคหาลาภลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อคันลูกเฮ็ดหยังผิดเฮ็ดหยังบ่ถูกต้องก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา จงอภัยเด้อ มีเสียงรถอยู่ในป่า หรือว่าหูแหว่วโมครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมาตามมา เอาละครับขึ้นมาครับบริเวณป่าเนาะครับเนาะ เป็นป่าลึกจริงๆครับสาธุเด้อมื้อนี้ ขอให้ลูกเดินทางจงปลอดภัย ขอให้ลูก จงพบโชคพบลาภ ในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ ยุ่งกันหลายครับท่านผู้ชมครับยุ่งกันหลายเพราะยุ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ อย่างน้อยเนาะ โอ้ย อย่างครับบ่มีลมเพียง คล้ายๆว่ามีไผมาเฮ็ดอีหยังใส่อยู่แถวนี้ สาธุเด้อลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกมาดี สาธุสาธุให้ลูกเขาไปหาโชคหาลาภปลอดภัยเด้อ เอียงโอ้ยครับท่านผู้ชมครับไปตามเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ ไผเรามาสั่นต้นไม้ใส่ ผีคือสิมาหลอกของเป็นแท้ท่านผู้ชมครับ สาธุเด้ออย่าหลอกอย่าหลอนกันเถอะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสียงนกก็ฮ้องผู้เสียงมานี่ ไม่ไหวเนาะอยู่ไม่ได้นะครับ อยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องฝ่าย่างครับฝ่าย่างครับท่านผู้ชมครับไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไอ้สิพออีหยังเป็นอีหยังแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับผมหันครับรู้สึกว่ามีสารครับเนาะ ไม่ไม่ตกแล้ว มันผีหลอกป่ะครับท่านผู้ชมครับ มาคนเดียวก็เสียวๆอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมครับขนหัวลุก เอ้ยผีจังไหนมาหลอกกังเว้นครับสาธุเด้อปู่ ศาลเจ้าที่เจ้าทาง จงปกปักรักษาลูก เสียงเอียงเนาะครับตามมาครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ เอียงครับท่านผู้ชมครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย รู้สึกว่าเป็นศาลครับท่านผู้ชมครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเป็นศาลเอียงครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ หรือว่าเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าชาวบ้านเขาเรียกกันนักกันหนาว่า ศาลศักดิ์สิทธิ์หม้องหันครับ ที่ว่าชาวบ้านงวดที่แล้วถือกันตรงๆทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวครับ อ่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปนะครับเนาะตามไปด้วยกันเลยครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ยุ่งกระไรบ้านี่ แสดงว่าศาลอยู่ข้างทางครับ โอ้ ครับ ตามมาครับตามมา โอ้โหเอียงครับครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้ย เอ้ย จะได้ขึ้นมาหักงาใหม่ใส่กันแบบนี้ เสียงดังเปาะครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นพวงมาลัยเก่าๆนะครับเนาะ หรือว่าชาวบ้านเอามาถิ่มกันแถวนี้ครับ เสียงหมากับพ่อหมาล่ะครับท่านผู้ชมครับอ่ะตามมาครับ อุ้ยกระสิฮอนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเขามาได้ปลาครับมา เจอศาลครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยคือเป็นต้นย่างไงเนี่ย ดีบ่ที่ชาวบ้าน ลือกันนักกันหนาครับท่านผู้ชมครับว่าต้นย่างไงให้นี่ครับ มีเจ้าพ่อสิงสถิตอยู่หมู่นี้ครับ ตามมาครับอู้ โอ้ ไงดีครับท่านผู้ชมครับ สูงตั้งงานตาทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย นี่นะครับการมาปลากะ อันตรายคือกันครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามาคนเดียวนี่กะ ต้องระวังเนาะครับเนาะ เพราะว่าสิ่งลี้ลับ เฮากับบ่สามารถที่มองเห็นครับท่านผู้ชมครับ ไม่สามารถที่จะมองเห็นจริงๆครับแต่ว่า ผมไม่เคยลบหลู่เด้อสาธุสาธุ อ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ มีศาลดีๆครับท่านผู้ชมครับมีศาลจริงๆครับ โอ้สาธุสาธุครับ ศาลนี่อยู่ข้างหน้าต้นยางครับท่านผู้ชมครับเป็นต้นยางขนาดใหญ่ สาธุเด้อมื้อนี้ ลูกบ่ได้มาหาเก็บเห็ดลูกบ่ได้มาหาของป่า แต่ว่าลูกมาหาโชคหาลาภ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ จงให้โชคให้ลาภสามตัวตรงๆกลับไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมเลยเด้อสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นศาลอีหลีครับ ภายในศาลนะครับเนาะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ชาวบ้านนับถือเคารพศรัทธาครับ ยังมีถูกอยู่ครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าศาลมีทั้งศาลน้อยศาลใหญ่ครับท่านผู้ชมครับเห็นบ่ครับ อันนั้นเป็นศาลใหญ่มีอื้อยังกัดอีกปะ ห่วย ว่าแต่งูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับศาลมองนี่ใหญ่ๆกับมีแอ่งน้ำครับท่านผู้ชมครับ เป็นแอ่งน้ำ เปิดเบิ่งบ่เพื่อมีโชคมีลาภ ดูว่าจังไดดีกล้าเปิดบ่น้อยเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับนี่ขนาดเป็นกลางเว้นนะครับเนาะ เป็นกลางวันกลางเว้น ก็ยังน่ากลัวขนาดนี้ครับ ขันมันกลางคืนนี่อู้สงสัยจะแล่นป่าลาบแล้วครับท่านผู้ชมครับ อย่างปิวไฟแฟบบอมๆเอาละครับ ค่อยๆคือยังมีลมพัดมาครับเย็นฉ่ำเลยครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้อากาศยังสงบนิ่งอยู่ เอาจังไดดีกล้าเปิดบ่น้อยเนาะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็น เป็นแอ่งน้ำครับท่านผู้ชมครับเป็นแอ่งน้ำสองแอ่งด้วยกันเอาจังไดดีขออนุญาตเปิดเบิ่งเด้อเพื่อพี่โชคมีลาภสาธุสาธุ ลูกขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางอยู่บริเวณนี้ คันแม่นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณนี้มีจริง ก็ขอให้ลูกได้เห็นโชคเห็นลาภเด้อสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นแอ่งน้ำดีครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับบ่มีหยังครับท่านผู้ชมครับ อ่ะบ่มีหยังปิดไว้นะครับเนาะ ไม่มีอะไรปิดไว้ครับ ไม่มี ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาเบิ่งแอ่งหมู่นี้ครับ แอ่งตัวนี้มีอะไรไหมเปิดดีไหมเออเอออุ้ยตกใจหมดครับ สาธุสาธุบ่มีหยังนะครับเนาะ เป็นแอ่งเปล่าครับน้ำแห้งหมดนะครับ เพราะว่าอยู่ในป่านะครับเนาะโอ้ขนาดอยู่ในป่า โอ้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุเด้อสาธุ ลูกมาบ่ได้บ่ได้ลบหลู่เด้อคันลูกเฮ็ดหยังผิดก็ต้องขออภัย สาธุสาธุ สาธุ ครับนี่เป็นองครักษ์เนาะครับเนาะองครักษ์ของปู่ อ่ะก็มีเสือครับมีช้าง โอ้ยเป็นตาย้านครับเสือก็ ดุทีเดียวครับอุ้ยอาปากเป็นไงนั่น ตายตายเป็นตาย้านแต่ถอยถอยครับท่านผู้ชมครับถอยถอย ถอยอ่ะในไหนี่มียังครับท่านผู้ชมครับ มาดูใกล้ๆนะครับเนาะ อ่ะไม่มียังครับ ไม่มีอะไร อ่ะถอยออกมาครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิขอโชว์ขอลาภครับเนาะก็จะได้พาท่านผู้ชมครับดูรอบๆอ่ะศาล ที่อยู่บริเวณกลางป่าครับท่านผู้ชมครับโอ้ ครับ แสดงว่าชาวบ้านเอามาถิ่มกันครับ เออเยอะแยะเลยนะครับเนาะ โอ้ยต้นยางคือใหญ่อะแท้ มองดีแล้วครับท่านผู้ชมครับ ที่ชาวบ้านมาขอกันเนาะครับเนาะ บางคนก็ มีโชคมีลาภกลับไปครับบางคนถึงขนาดถือรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ แล้วแต่บุญและวาสนาของแต่ละคนครับท่านผู้ชมครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับโอ้ ครับ นี่ก็เป็นศาลอีกครับท่านผู้ชมครับ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเนาะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถมองเห็นครับ ซึ่งชาวบ้านก็ได้เชื่อกันครับว่ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่แถวนี้ครับ ให้โชคให้ลาภแม่นทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับนี่ครับเป็นศาลนี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ อยู่กลางป่าลึกทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ อาจจะได้เนาะเนาะ สิได้พอโชคพอลาภ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทีเจ้าทางที่อยู่บริเวณแห่งนี้ครับ ขันสิให้ลูกพอโชคพอลาภ จงแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นเด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตกใจหมดครับ ฮะ ไปข้างในกันครับท่านผู้ชมครับ กาเข้าไปบ่น้อยเนาะคือมาหกมาแต่ ครับท่านผู้ชมครับบกล้าเข้าไปนะครับเนาะ แต่ว่าคันขออนุญาตเพิ่นเพิ่นก็จะให้เข้าไปอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ยุ่งก็หลายครับท่านผู้ชมครับ ยุ่งก็หลายพอยุ่งนะครับเนาะ เอาครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปข้างในครับ เพื่อที่จะเจอโชคเจอลาภนะครับเนาะ ห่วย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  เอ๊ะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยเครือไม้ยาวเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตามเข้ามาครับเป็นยังเป็นกันนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นอะไรเป็นกันสาธุสาธุ อุ้ย โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยโอ้ย มาเป็นงูครับท่านผู้ชมครับโบแมนครับ อยากเป็นงูนะครับเนาะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยสาธุ ร้อนครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ เอียง คือหัวพญานาคเลย สีดำๆครับท่านผู้ชมครับเป็นหัวพญานาคหรือยังครับ โอ้ย ครับโตยาวไปผมครับเห็นป่ะ โอ้ยนึกว่าเป็นหัวพญานาค โมแมนนะ นึกว่าผมตาฝาดบ่นี่ เอาจังได้ดิกล้าเข้าไปบ่นี่ ฮะ ตามมาครับเนาะ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย คล้ายๆหัวพญานาคครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ เออ ห่วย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  เอาจังไดนี่ เอาจังไดดีน้อยเนาะ หรือเพิ่นบ่ให้เข้าไปข้างในบ่ให้ขออยู่ข้างนอกหรือจังได ลองเข้าไปไหมครับท่านผู้ชมครับ ลองเข้าไปไหมเนาะ ครับท่านผู้ชมครับคล้ายๆหัวพญานาคครับ รู้สึกว่าเคลื่อนไหวได้พร้อมครับท่านผู้ชมครับสังเกตดีๆนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเห็นบ่ครับคล้ายๆเคลื่อนไหวครับท่านผู้ชมครับ เอาจังสิครับท่านผู้ชมครับบอกกล้าเข้าไปแล้วครับ ถอยออกมาครับถอยออกมาก่อน ถอยถอยออกมาก่อนครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตนะครับเนาะ ในป่าแห่งนี้ครับมี เป็นบ้านห้างครับท่านผู้ชมครับเป็นบ้านร้างครับ ไผโน่เอาไปทิ้งครับซึ่งข้างในเป็นจอมปลวกครับ อาจจะมีผีสางนางไม้หรือว่าวิญญาณอาศัยอยู่นะครับเนาะ เอาตรงสิครับเดี๋ยวผมสิขอ จุดธูป บอกกล่าวกันก่อนนะครับเนาะผมสิขอบอกกล่าวกันก่อน สาธุเด้อสาธุมื้อนี้ ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อขอให้ลูกจง มีโชคมีลาภ ขอสามตัวตรงๆ และก็สองตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุครับ โอ้ครับเป็นตาย้านเลยครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในป่าลึกครับบ่กล้าเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับอยู่ในป่าลึกจริงๆอาจสิมี ผีสางนางไม้หรืออาจสิเป็นอ่างูนะครับเนาะเจ้าที่เจ้าทาง สาธุสาธุครับ เมื่อนี้นะครับเนาะ ผมก็สิได้ขอเป็นเลขธูปครับกับเจ้าป่าเจ้าเขา สาธุเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่บริเวณแห่งนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ เสียงเอียงครับสิให้โชคให้ลาภตัวใด อ่ะโดยเฉพาะ แต่ยาก ลูกบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกมาขอโชคขอลาภ อ่ะก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางอุ้ยขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับเจ้าป่าเจ้าเขาโดยเฉพาะเห็นไหมครับคล้ายๆพญานาคครับ อาจจะเป็นขอนไม้หักทับลงมานะครับเนาะแต่มีหัวคล้ายๆพญานาคขอเลยครับขอให้ อ่า เลขจงออกในธูปสามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุเอาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิเอาธูปมาปักไว้ด้านนอกนะครับเนาะ เพราะว่าปักไปด้านในครับอาจจะเกิด ไฟไหม้ป่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับว่า ธูปจากเจ้าป่าเจ้าเขาบริเวณนี้ครับเพื่อจะให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมอุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิปักไว้มองนี่นะครับเนาะ ปักไว้ตรงนี้ครับแล้วค่อยมาลุ้นกันครับว่า เจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่บริเวณนี้ครับ เพื่อสิให้โชคให้ลาภตัวใดนะครับเนาะท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ ให้ออกตรงๆเด้ออย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยน อย่าให้เคลื่อนไปใส่ อ่ะอย่าให้ซับหน้าซับหลังให้ออกตรงๆสาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะ ก่อนจะมาลุ้นเลขธูปครับท่านผู้ชมครับ ผมก็สิขอเลขจากปากนะครับเนาะเป็นเลขสามตัวและก็สองตัวครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันครับว่า เจ้าป่าครับ ซึ่ง มีหัวคล้ายพญานาคครับเนาะเพื่อจะให้โชคให้ลาภตัวใดครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุเด้อ สาธุสาธุ บัดนี้ ก็ได้เวลาสมควรครับท่านผู้ชมครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในป่าแห่งนี้ครับ จง ให้โชคให้ลาภจง หมุนโชคหมุนลาภหยิบโชคหยิบลาภใส่มือผู้ขาเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับอ่ะลุ้นกันครับเนาะ ลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ เปิดบาทครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกนะครับเนาะ มาลุ้นกันครับ ว่าเจ้าป่าเจ้าเขาครับ ใช่ไปได้ครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับเป็นเลขสามตัวก่อนครับเป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละขอจาก ค้อนใหม่ซึ่งมีหัวไข่พญานาคนะครับเพื่อนให้เลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุครับ ต่อไปเป็นตัวที่สองครับตัวที่สองครับเนาะ มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับตัวที่สองครับ เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับเป็นศูนย์ห้านะครับเนาะเป็นศูนย์ห้าต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวสุดท้าย ว้าตกใจหมดเป็นตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเอาละ ว่าขอนไม้พญานาคครับเพื่อจะให้ได้ครับ อ่ะมาลุ้นกันครับเลขยังครับเป็นเลขเก่าครับท่านผู้ชมครับห้าศูนย์เก้าครับเนาะท่านผู้ชมครับ ครับสรุปเลขสามตัวนะครับเนาะสรุปเลขสามตัว ซึ่งขอนไม้พญานาคที่อยู่ในป่าแห่งนี้ครับเพิ่นให้ครับก็คือ ห้าศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับห้าศูนย์เก้าสาธุสาธุ จะมีเสียงบอกๆไป ครับท่านผู้ชมครับ อย่างพิจารณา โอ้ย ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นเลขสองตัวครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวเอาละครับ ขอนไม้พญานาค นะครับท่านผู้ชมครับขอนไม้พญานาคที่อยู่ในป่าลึกตรงนี้ถ้าจะใครตัวได้เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวจงยิบโชคยิบลาภใส่มือผู้ขาเด้อสาธุครับตัวแรกครับเป็นเลขสองครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสองอ่ะต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ฝากขอนะครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุ ให้มันหมาปังๆเด้อ อย่าให้พิษอย่าให้เพี้ยนอย่าซับหน้าซับหลังให้ออกตรงๆไปเลยเด้อสาธุสาธุครับ เอาละครับตัวสุดท้ายนี่ครับ เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับสองห้านะครับเนาะสองห้าห้าสองครับอ่ะให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาแล้วครับต้องรีบพอรีบไปแล้วครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นเลขธูปกันนะครับไปลุ้นเลขธูปกัน ว่าอ่า อ่าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นเลขธูปครับ ส่วนเลขจากบาทครับสามตัวก็ได้แล้วนะครับเนาะ สาธุเด้อขอนพญานาคขอนพญานาคราช อ่ะดำๆครับท่านผู้ชมครับขอให้จงปังๆเรื่องนี้ครับ ซึ่งเลขจากบาทสามตัวสองตัวก็ให้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะเลขสามตัวก็คือ อ่า ห้าศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับ ห้าศูนย์เก้าครับส่วนเลขสองตัวให้ก็คืออ่าสองหาครับท่านผู้ชมครับเอามาลุ้นกันครับเลขธูปครับตอนนี้ครับโผล่ครับท่านผู้ชมครับโผล่แล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปครับตัวแรกนะครับเนาะ เป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับส่วนตัวที่สองเป็นเลขศูนย์เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเห็นแต่หัวโผล่ขึ้นครับ ว่าสิเป็นเก้าสองเก้าบ่ โมเน่เนาะ สาธุสาธุ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางเทวดาแถวนี้ จง โปรดเมตตา ให้เขาตรงๆเด้อสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสถานที่ที่ผมจุดธูปขอนะครับเนาะ ขอผมก็บอกว่าเป็นพระอีหยังครับท่านผู้ชมครับนี่ อาจจะเป็นชาวบ้านเอามาถิ่มไว้อยู่บริเวณนี้นะครับเนาะ ซึ่งได้รับการดูแลอารักขาจากเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าขอนไม้พญานาคนี่ครับอันนี้เป็น อ่ารู้สึกเป็นพระพุทธรูปครับท่านผู้ชมครับเป็นพระพุทธรูป ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ อย่างน้อยครับก็สิเป็นหลวงพ่อบันไดผมก็บ่ฮู้แล้วครับเนาะ อาจจะมีชาวบ้านเอามาถิ่มไว้แถวนี้หรือจังไรผมก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ครับขอแต่เพียงว่าขอให้เลขธูปเข้าตรงๆเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ เลขธูปเนาะครับเนาะเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าขอนไม้พญานาคครับ เจ้าที่จะพาคนไหนครับตรงๆครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ เป็น เก้า ศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับชัดเจนครับเก้าศูนย์เก้าสาธุสาธุครับเก้าศูนย์เก้าสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับโดยเฉพาะพระพุทธรูปนะครับเนาะ พระพุทธรูปแล้วก็ อ่า เป็นหลวงพ่อที่ว่า หรือว่าหลวงพ่อโผล่ขึ้นมาแต่ดินผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะ เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะเอ้ยตกใจหมดครับมีรถด้วย อาจจะเป็นหลวงพ่อโผล่ขึ้นมาผมก็บ่ฮู้ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุครับเพิ่นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เก้า ศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับเลขธูปสาธุสาธุเอาละไปละบาดนี้ บ่อยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายครับ วันนี้ลูกก็ได้โชคได้ลาภเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่บริเวณนี้ครับที่ให้โชคให้ลาภ คันเป็นถือวันนี้ลูกก็สิได้นำเครื่องเซ่นไหว้มาให้เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสรุปกันนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับสรุปเลยครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ครับ งวดประจำวันที่สิบหกครับเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดครับ เอาเป็นเลขสามตัวกันครับเนาะเลขจากบาทสามตัวซึ่ง ขอนไม้พญานาคครับเพิ่นให้ก็คือห้าศูนย์เก้าครับห้าศูนย์เก้าส่วนเลขสองตัวก็คือสองห้าครับท่านผู้ชมครับส่วนเลขธูปครับก็ได้ขอจาก ขอนพญานาคครับคือกันครับเป็นขอนไม้พญานาค ซึ่งมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ได้ปกปักรักษาครับเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้เลขธูปครับสามตัวตรงๆครับอ่ะก็คือ เก้าศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับเก้าศูนย์เก้าครับเนาะนี่แหละครับเลขธูปยังชัดเจนครับเนาะเก้าศูนย์เก้าครับสาธุสาธุ ส่วนเลขสามตัวของท่านผู้ชมสิไปตัดเลนหรือว่า ไปซอยออกมา เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหรือว่าห้าเก้าเก้าห้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจของท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับก็ให้แคปหน้าจอไว้ครับ ห้าศูนย์เก้าเป็นเลขจากบาทและก็สองห้าเลขธูปเก้าศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับซึ่งผมก็ได้ขอ จากนะครับเนาะเป็นขอนไม้ครับหัวไข่พญานาคครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับไอ้สุดท้ายนี้นะครับเนาะก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่อยู่บริเวณ ป่าแห่งนี้ครับโดยเฉพาะ เป็นขอนไม้พญานาคครับสีดำเป็นตะยานครับเนาะ จงดลบันดาลนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมนะครับ จงมีโชคมีลาภนะครับเนาะ ให้สมหวังสมปรารถนาสุขผู้สุขคนครับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ วันหน้าคันมันเขาจังไดผมก็สิเขามาหาเพิ่นใหม่นะครับเนาะสำหรับนี้ครับสวัสดีครับ